เมื่อนั่งขัดสมาธิแล้ว ตั้งใจให้มันเป็นเพชรคือว่ากล้าหาญ มารกิเลสมันเยอะแยะ มารกิเลสนะ เวลาคนเราจะนั่งสมาธิภาวนามันก็ตัวมารมันคอยแทรกมาอยู่เสมอ คนจะทำบุญทำทานมารก็มากระซิบ อยู่เสมอ จะรักษาศีลห้ามันก็กระซิบ ไม่ให้รักษา เพราะนั้นมารตัวนี้แหละ พระพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะได้นั่งขัดสมาธิก็คือว่าสู้กับมารตัวนี้ไม่ได้ ไปสู้อยู่เขาหิมาลัย ก็สู้ไม่ได้ เวลาพระพุทธเจ้าจะสู้ได้ พระองค์มาสู้ที่ลุกขมูลล่มไม้ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา เมื่อพระองค์มาถึงที่นั้น พระองค์ลำลึกว่าเอมารกิเลสนี่ มันรบกวน ทำอย่างใด นั่งสมาธิขัดสมาธิสู้ตายเอาตายสู้ว่าอย่างนั้นสู้ได้แหละ พระองค์จึงได้เข้านั่งขัดสมาธิที่ใต้ร่มไม้โพ ผินหลังให้ต้นไม้โพผินหน้าพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ตั้งใจ ระลึกขึ้นมา สติปัฏฐาน ทุกลมหายใจเข้าออกไม่ให้เผลอ ลมเข้าไปพระองค์ก็นึกได้ว่านี่เป็นลมเข้า ลมออกมาพระองค์ก็นึกได้ว่านี่เป็นลมออกมา พระองค์เอาอุบายอันลมหายใจเข้าออกมาภาวนา จนมารกิเลสพ่ายแพ้ไป เพราะพระองค์เสียสละ เอาตายสู้ เราท่านทั้งหลายก็ให้ดูให้ดี สังขารมาร จิตสังขาร จิตสังขารนี่มันปรุงแต่งตั้งแต่อย่างหยาบ มาสู่อย่างกลาง แล้วก็มาสู่อย่างละเอียด ผู้ใดไม่ตั้งใจภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกแล้วสู้มันไม่ได้ คือมารกิเลสเขาฉลาดมาก จนไม่มีผู้ใดชนะได้ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาวนาใต้ร่มไม้โพธิ์ชนะเป็นองค์แรก เมื่อพระองค์ชนะแล้วก็สอนสาวกทั้งหลาย มีปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า รู้เท่าทันมารกิเลส ละกิเลสได้ตามพระองค์ทีเดียว เราทุกคนก็ให้ ภาวนาดูให้ดี สมมติว่ามันหนาว มารตัวนี้มันก็ว่าหนาวภาวนาไม่ได้ ถ้าว่ามันร้อน ร้อนก็ว่าภาวนาไม่ได้ เหนื่อยมากก็ภาวนาไม่ได้ กินอิ่มมากก็ว่าภาวนาไม่ได้ ไม่ได้กินก็ว่าภาวนาไม่ไหว มารตัวนี้แล้วว่า เยอะแยะไปเลย มันจะว่าอย่างไรเราอย่าไปเชื่อ เมื่อเรานั่งขัดสมาธิแล้ว เจ็บปวดทุกขเวทนาก็ตาม อย่าว่าแต่แค่เจ็บตายก็ช่างมันเถิด ต้องเอาอย่างนั้นสู้มัน ถ้าไม่เอาตายสู้อย่างพระพุทธเจ้าแล้ว สู้ไม่ได้ โดยเฉพาะคือว่าอย่างวันนี้ไปบวช ไปนั่งนั่นนั่งนี่ไปรถไปลาพ่องอะไรจุกจิก มันก็จ้องแหละจ้องไปให้ภาวนาล่ะวันนี้จะภาวนาก็ได้แต่ว่าอย่าไปภาวนานานนะมันว่าอย่างนั้น ถ้าใครไม่รู้เท่าทันมันก็ ไม่มีเวลาละ ถ้าผู้รู้เท่าทันแล้วคนมา อย่างพระพุทธองค์มาเหลี่ยมใดมารมาเหลี่ยมใดพระองค์รู้ ไม่ต้องเอามาหลอกลวงมาเราอีกเห็นไหม เจ้าสังขารเจ้ามารเจ้ากิเลส พาให้เราตถาคตมาเกิดมาตายอยู่ในโลกนี้ปุนับปุนังนับไม่ถ้วน พระองค์รู้เท่าทัน มารกิเลสก็เลยไม่รบกวนได้ ฉะนั้นพุทโธคุณพระพุทธเจ้า ลำลึกอยู่เสมอให้ได้ทุกลมหายใจ นึกลงไปถึงดวงจิต ดวงจิตดวงใจคนเรานั้น ไม่มีรูปร่างสีสันฐานเหมือนรูปร่างกาย แต่มารสังขารมันหลอกลวงให้เราหลง ปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมาแล้วก็จิตฟุ้งซ่านไป ท่านให้ทบทวนกระแสเข้ามาว่า ดวงจิตดวงผู้รู้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน เมื่อจิตดวงนี้อยู่ที่นี้ ทุกคนทุกดวงใจก็ต้องรวมจิตของตัวเองเข้ามา จิตในอดีตก็ล่วงมาแล้วไม่ต้องไปเก็บมา ลมเรื่องราวต่างๆที่เป็นอดีตก็หมดไปแล้ว เรื่องราวอะไรซึ่งเป็นอนาคตการข้างหน้าก็ยังไม่มาถึง ท่านให้รวมจิตใจของตัวเองลงไปสู่ปัจจุบันธรรม ธรรมที่เป็นปัจจุบัน เหมือนเรานึกภาวนาพุทโธพุทโธเดี๋ยวนี้จิตมันรู้ที่ไหนก็รวมจิตลงไปที่นี่ คือนอกจากนี้ไม่ต้องไป หลง มันเรื่องอดีตอนาคตเรื่องภายนอกออกไปนั้นไม่มีจบมีสิ้น เป็นเรื่องของกลมารยาสาไถกิเลสในหัวใจมนุษย์ ที่มันเคยผูกมัดลัดลึงมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายให้คล้องอยู่ให้ติดอยู่ เดี๋ยวนี้เวลานี้ต้องตัดสินใจลงไปว่าเดี๋ยวนี้ คำว่าเดี๋ยวนี้เราฟังเสียงได้ยินอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้รู้สึกที่ไหนก็ภาวนาอยู่ที่ตรงนี้แหละ ไม่หวั่นไหวไปตามเรื่องราวต่างๆ เรื่องรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเข้าของ ก็ไม่ให้มันหลงได้ เรื่องเสียงเพราะไม่เพราะ ดุด่าว่าร้ายป้ายสีก็ไม่ให้ไป มาอยู่ที่จิตดวงที่รู้ที่ฟังธรรมอยู่เดี๋ยวนี้เวลานี้ อย่างเดียว เมื่อผู้ใดลุกขึ้นต่อสู้ในจิตดวงนี้จึงจะ ได้ชัยชนะ ถ้าจะทำอะไรจะภาวนาเมื่อใดเวลาไหนไม่ลงหลักปัจจุบันไม่ทันทางนั้น หลงไปตามมารยาสาไถกิเลสมารสังขารมาร เหตุนั้นท่านจึงให้เลิกละออกไปพุทโธก็พุทโธอยู่นี่ธัมโมก็ธัมโมอยู่นี่สังโฆก็สังโฆอยู่นี่ หรือว่าถึงเวลาแตกดับตายก็มันก็ตายในเวลาปัจจุบันนี่แหละ มันไม่ได้ไปตายในอนาคต ไม่ได้กลับไปตายในอดีต อดีตมันตายมาแล้วมันก็หมดไปแล้ว เดี๋ยวนี้เวลานี้มันยังฟังเสียงได้ยินอยู่ฟังธรรมยังได้ยินอยู่ นี่ละจิตดวงนี้ให้รวมกำลังลงไปสู่จิตใจดวงนี้ให้ได้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ ถ้ารวมจิตใจดวงนี้ได้แล้วก็เย็นใจละใจไม่ร้อน ใจไม่โกรธให้ใคร ใจไม่โลภอยากได้ของใครใจไม่หลงคือมีสติระลึกได้อยู่ เมื่อรวมจิตใจเข้ามาในปัจจุบันนี้จิตใจก็จะเย็นสบายลงไป มันหลอกลวงใหม่ก็รู้เท่าทันมันลงไป นี่ว่าพุทโธพุทโธอยู่ในจิตในใจ ไม่ให้ไปหลงรักหลงชังคนอื่น ตามดูจิตใจของตนในเวลาปัจจุบันนี้ให้แน่วแน่มั่นคง ทำใจให้เป็นคนใจหนักแน่นใจดวงเดียว ถ้าใจไม่เป็นดวงเดียวแล้วเป็นทุกข์ตลอดกาล ถ้ารวมจิตใจไม่ได้ก็เป็นทุกข์ตลอดกาล ถ้ารวมใจเข้ามาตั้งภายในใจของตัวเองแล้วสบายนั่งก็สบายภาวนาได้ ยืนขึ้นก็ภาวนาได้ใจสบาย เดินไปไหนมาไหนก็ ภาวนาได้ นอนอยู่ยังไม่หลับก็ภาวนา หลับแล้วก็แล้วไป ตื่นขึ้นมาก็ภาวนาต่อ เมื่อตั้งจิตตั้งใจอย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่ามันใกล้เข้ามา มันอยู่ที่ใจนี่มันไม่ใช่อยู่ที่อื่น ถ้าผู้ใดเผลอไปตาม จิตปรุงแต่ง มันก็ปรุงแต่งเรื่อยไป ไม่ทันมัน ท่านจึงว่าให้โอปนยิโกน้อมเข้ามารวมเข้ามา อย่าไปตามกระแสจิตหลง ให้อยู่ในจิตที่ไม่หลง ภาวนาอยู่พุทโธอยู่ พุทโธคุณพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้ เมื่อความรู้สึกว่าอยู่ที่นี้ตรงไหนตัดไหนก็ให้รวมจิตใจมาอยู่ที่นี้ ถ้าผู้รวมไม่ได้สงบไม่ได้ประเดี๋ยวเดียวมันก็เอาละเอามาอย่างอื่นอีก หนักเข้าก็หลงไหลไปอย่างเก่า อะไรก็ตามให้รวมเข้ามาว่า อารมณ์เรื่องราวกิเลสนั้นมันเรื่องของเก่า อย่าไปหลง เรื่องตากับรูป เรื่องหูกับเสียง เรื่องจมูกกับกลิ่น เรื่องลิ้นกับรสอาหารการบริโภค เรื่องกายกับโผฏฐัพพะเรื่องใจกับธรรมารมณ์ ทั้งโลกนี้มันมีเท่านี้เลยไม่มีนอกนี้ไป เมื่อมีเท่านี้ เราอย่าเป็นผู้ขาดสติ สติคือความระลึกได้สติมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่นี่แหละ สติธรรมดา สติปัฏฐานระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรม สติก็ให้มีอยู่ที่นี่ เมื่อมีสติอยู่ที่นี้ สมาธิก็ตั้งมั่นได้ ไม่วอกแวกหวั่นไหวสั่นสะเทือนไปด้วยเหตุการณ์ใดๆ เรียกว่าสมาธิตั้งลงไป ปัญญาความรู้ความฉลาด ก็ไม่มีอยู่ในที่อื่น ก็มีอยู่ที่จิตใจสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิสงบจิตสงบใจสงบกายวาจาจิตอยู่ที่ไหน ที่นั้นก็เกิดปัญญา คำว่าปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขาร ความรอบรู้ในกองสังขารเมื่อมีในจิตใจของผู้ใด จิตใจผู้นั้นก็ย่อมเย็นสบายไม่ทุกข์ไม่ร้อนตามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขาว่าให้เราเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปกังวลวุ่นวาย ทำจิตใจดวงนี้ให้แน่วแน่มั่นคงอยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ เมื่อทำอยู่อย่างนี้ปฏิบัติอยู่อย่างนี้จนชำนิชำนาญ จิตมันก็ค่อยเย็นลงไปสบายลงไป เมื่อจิตมันมีปัญญา รอบรู้ทุกอย่างในปัจจุบัน จิตดวงนี้ก็เลยกลายเป็นญาณ อันวิเศษ ที่จะละกิเลสราคะกิเลสโทสะโมหะที่มันเป็นไฟหม้อนรกเผาผลาญหัวใจเราอยู่ ให้หมดไปสิ้นไปให้ดับไป ทำไมอย่างนั้นแล้ว ตาดูหูฟัง จิตใจก็ลุ่มหลงมัวเมาไม่มีเวลาหยุดยั้ง พระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสว่า นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี คือว่าแม่น้ำลำคลอง บึงบางต่างๆยังมีเวลาเต็ม มหาสมุทรยังมีเวลาขึ้นลงก็คือมันเต็มนั่นเอง แต่ตัณหาในจิตใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่มีเมืองพอได้อย่างนี้แล้วอยากได้อย่างอื่นต่อไปได้อย่างอื่นที่ว่า ต้องการแล้วก็ต่อไปได้ไปไม่มีที่สุด เรียกว่าไม่มีที่อิ่มไม่มีที่พอ ทำยังไงจึงจะพอละทิ้งเสียก็พอละวางเฉยอยู่พอพอที่วางเฉยนะ เรียกว่าตัตถะตัตถะในที่นี้นี้ เมื่อวางเฉยที่นี้จิตมันก็สบายอยู่เท่านั้น ถ้ามันยังมีอยู่มันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาก็ประหารทิ้งละทิ้ง ดับลงไป คำว่าดับคือไม่ต่อเติมส่งเสริม ถ้ามันหลอกลวงได้มันก็ต่อไปเรื่อยเติมไปเรื่อย เลยไม่หยุด กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา มันก็อยู่ในจิตใจดวงเดียวอันนี้แหละ เมื่อใครพลั้งเผลอลืมขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญา ขาดทานศีลภาวนาแล้วก็ยุ่งใหญ่ยุ่งใหญ่คือว่าไม่ใช่ยุ่งเล็กน้อย ทุกคนที่มายุ่งอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน โลก ตายแล้วก็เกิดมาเกิดมาแล้วก็วุ่นวายวุ่นวายไปก็ตายไปตายไปก็เกิดมาก็วุ่นวายอยู่ของเก่านั่นแหละ ดังนั้นวันนี้เวลานี้เป็นต้นไปเราอย่าได้ หลงกลมารยาสาไถมารกิเลสในจิตในใจ คนอื่นผู้อื่นเขาจะลุ่มหลงมัวเมาเป็นเรื่องของผู้อื่น ไม่เกี่ยวข้อง จิตใจของเราอยู่ที่นี้กายนั่งอยู่ที่นี้ จิตมีอยู่ที่นี่ รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในสงบจิตใจของตนได้เป็นสุขตลอดกาล ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะคำสอนในทางพุทธศาสนานี้ ตั้งใจจริงๆภาวนาได้ทุกเวลา ไม่ต้องเลือกเช้าสายบ่ายค่ำไม่ต้องเลือกกลางคืนกลางวัน ตั้งใจลงไปได้ก็ภาวนาได้ทุกเวลา ฤดูหนาวก็ภาวนาได้ เวลาหนาวจัดก็ภาวนาได้ ฤดูร้อนก็ภาวนาได้ร้อนจัดก็ภาวนาได้ ฤดูฝนก็ภาวนาได้ฝนมากมาย จนท่วมคนตายก็ตามก็ภาวนาได้ นี่เมื่อผู้ทำความเพียรภาวนาตั้งมั่นลงไปในจิตใจของตนได้แล้ว เรียกว่าภาวนาตลอดกาล ความเกิดแก่เจ็บตายของสัตว์โลกไม่มีจบไม่สิ้น ถ้าจิตใจไม่หยุดไม่ยั้งเสียก่อนมันก็วนอยู่อย่างนี้แหละ ฉะนั้นต่อนนี้ไปให้เราทุกคน รู้จักสงบกายรู้จักสงบวาจาคือคำพูด รู้จักสงบความคิดในจิต ดับลงไปที่นี้รู้ลงไปที่นี้แจ้งอยู่ที่นี้ เมื่อแจ้งที่นี้ก็เย็นสบายได้ตลอดกาล ดังแสดงมาก็ สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีดิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง